นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจ นักเรียนวิชาลัยสูงวัยนครแม่สอดค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าเยี่ยมพูดคุยและให้กำลังใจนักเรียนวิชาลัยสูงวัยนครแม่สอด ที่บริเวณห้องประชุมเพชรภูมิปัญญาสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยทางนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้มีการชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่ของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดพร้อมได้ซักถามการเรียนการสอนของนักเรียนวิชาลัยสูงวัยนครแม่สอดการดูแลรักษาสุขภาพในผู้สูงอายุเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การจัดการเรียนการสอนวิชาลัยสูงวัยนครแม่สอดเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุนครแม่สอดเพื่อสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ด้านการดูแลสุขภาวะแก่ผู้สูงอายุนครแม่สอดเพื่อเสริมสร้างคุณค่าทางภูมิปัญญาของผู้สูงอายุนครแม่สอดเพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมในระดับชุมชนและเครือข่ายเพื่อบำรุงวิถีวัฒนธรรมของนครแม่สอดให้เกิดการสืบทอดสู่ลูกหลานและเพื่อร่วมเป็นพลังหลักในการสร้างนครแม่สอดให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ภายใต้โครงสร้างหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาสุขภาวะบำบัดวิชาพัฒนาบุคลิกภาพและเทคโนโลยีสารสนเทศวิชาพอเพียงวิชาพหุวัฒนธรรมและการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนวิชาลัยสูงวัยนครแม่สอดในวันนี้ทางนายจิรวัฒน์มงคลจุฑาเศรษฐ์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากได้เข้าเยี่ยมพูดคุยสมาชิกนักเรียนวิชาลัยสูงวัยนครแม่สอดพร้อมทำการมอบหน้ากากอนามัยให้กับนักเรียนวิชาลัยสูงวัยนครแม่สอด